สวัสดีค่ะวิถีอีสานบ้านยายปริก ปลากินปลาอยู่นะคะ บรรยากาศ บรรยากาศสูบปลากินปลาปลา ลมคัก แรง ไป ไปเลือกปลากัน เลือกปลาเลือกปลาอู้ลมแฮงคักพี่น้องเอ้ย แรงมาก โอ้ โอ้ปลาเข็งโตใหญ่อ้าวล้างปลาบ่เกลี้ยงแท้
ล้างปลาบ่อันนั้นฟัดแรกเกี้ยงบ่ได้มาล้างบวกเดียวกันมันเป็นยัง
บ่แม่นมันบ่ตะแคก
อืมมันต้องกระแทกแม่นแม่น ปลาเข็งใหญ่โอ้ปลาเข็งใหญ่ปลาเข็งใหญ่ อื้อ บัดนี้ล้างบ่เกลี้ยงน้ำก็สกปรกเด้นี่
อืมคือจังได๋
ปลาคอใหญ่ ปลาคอเสมกันหมดบ่ ตัวน้อยตัวใหญ่
เป็นปลาอยู่
อืมดำปี๋ๆเลย
น้ำเอา
นั่นล้าง
มาล้างไหมเอาเอาน้ำมาล้างไหม
บ่มันกำลังมาล้างว่าหั่นมันเลยบ่รู้จักวิธีล้าง
อืม เอาน้ำมาเทลงนี่ไหม
เจ็ด
บ่สะอาด
มันมีแนวตักน้ำนี่
ล้างไหม
จั่งใดล่ะเอาตะแกเอาตะ
เอาน้ำมาเทลงนี่รถได้ไหม
ว่าถิ่มลงน้ำลงหมดแล้วได้ลง
เดี๋ยว
เทลงจั่งใดจั่งใดจั่ง
ปลาดุกปูปลาดุกงามนี่เนาะ
อีกอะ
อืมโอ้ปลาเข็งใหญ่ปู ตัวนี้มันเป็นตะปิ้งแซ่บ
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
โอ้พี่น้อง
แม่แล้วปลาดุกตัวนี้ล่ะ
แม่นี่ไหม
มันปลาดุกบ้านเนี่ย
ใครสนใจนี่ตัวนี้
มันปลาดุกเอ็นตัวนี้
รุ่นนี้ไหม รุ่นนี้เนาะ
มีปลาดุกเอ็นใหญ่ตัวนี้ก็ได้
เดี๋ยวมันปลาดุกตัวนี้
มึงเอ้ยมึงน่ะ ลงเออ
ตีนกูน่ะ
<laughs> เอ้ยเก่งนี่เนาะ
ว่าบักกูโลสูอย่างเดียวสูบ่รู้เรื่องนี่
<laughs> ลงไป
อืม
ปอใหญ่ปลาคอใหญ่พี่น้อง รุ่นนี้
เอ้ย กัน
เก็บปลาเก็บปลาเลือกปลาคัดปลา ห่างมาอยู่เนาะ <laughs> พอบักห่าง ปลาดุกปลาดุก
ตีบึกตีกับจนดิ้นเดี๋ยวบักอ่าง
เนาะแม่นอยู่
ถามบักกูสิกับบักห่าง
แม่นอยู่
โอเค
มันหอบไปหลักเทิงช้างบักอ่าง
โอ้ ปีนี้สิได้สูบเทื่อเดียวเด้เนาะเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดเนาะนาปัง
เฮ็ด
เฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ด
ปีนี้เคยเฮ็ดอยู่บ่
เฮ็ด
เอาก็คือเฮ็ดของมาทันแล้ว
เฮ็ดกันมา ก็สิฮอดยามเฮ็ดมกรา
โอ้
ว่าจะเฮ็ดบุญบวชในมกรา
บ่เฮ็ดหยังบ่อันนี้บ่สะดวกไอ้บ่อันนี้ก็เลยบ่อยากจัดเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ดเต็มที่น่ะแหม ก็เลยบ่ทันอยากจัด ปลาดุกปลาดุกอู้ แม่วัน
เสียงเขาก็ลุกไปหมด
<laughs> โอ้ปลาสกปรกมากเลย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เอาน้องพอเพียงก็ได้ <laughs> เออ สะอาดสะอาด ตกอยู่ทั้งแต่ล่าง เออ มาบัด
นี่ก็ละมั่งละมั่งหน่อยโอ้ยมั่งไหน
เทปลาลัวๆ
ล่าง
<laughs> โอ้ปลา
ไปข้างบนไปแกงเนี้ยไปล้างไหม
ล้างไหม โอ้ปลางามคัก อันนี้ล้างสะอาดงามดี
สวย
สวยสวย
เลย
สวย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 โอ้เกลี้ยงดีแต่บาท
ปิ๊ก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 
ว่าแข็งตัวนี้แม่พี่น้องโอ้ต้นสวนเถอะ
พี่
น่ะ
เดี๋ยวมันเฮียนะ
โอ้น้องเพียงอาปาก <laughs> โอ้ตัวใหญ่พี่น้องเลย มันซ้อนหลาย
พี่น้อง
พี่น้องพี่น้องปุ่น <laughs> บรรยากาศ ปลา หน้านะสานี่หมันสุดๆพี่น้องเลย สานี่
ปลาหน่อยเอาปลาเนื้อปลาหน่อยเล็ก
ปลาหน่อยเล็กๆก็น้อยจะได้ปลาหน่อยเล็กๆบ่
ปีกออกแล้วนะเลี้ยงออกที่ล่ะ
ไปเทศอาหารจังเลย
ปลาอย่างปลาเล็ก
ปลาดุก
เอายกอันนี้ออก
เอาซ้ำนั่นมาบัด
ปลาหน่อยเล็ก
เลี้ยงออกดิ
อ่ะเทศกันบาทนะ
มือแม่ไม่ถึง
อู้
ปลาหน่อย
ปลากระเดิดปลากระเดิด
เดียว
อยากเอาปลาหน่อย
แค่นี้ก่อนนะคะ เราเจอกันใหม่บ๊ายบาย
เอาเมีย
ประตูมันค่ะ
กระต้มมัด เอ้ย โอ้ยปลาลัวๆ